สวัสดีค่ะ พบกับครูเก๋เฮฮาค่ะ วันนี้ครูจะมาสอนนักเรียนเรื่องจำนวนนับหนึ่งถึงสิบและศูนย์ค่ะ และวันนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนไปในแหล่งเรียนรู้โรงเรียนของเราค่ะ นั่นก็คือบ่อปลาดุกนั่นเอง พูดแล้วนักเรียนตื่นเต้นไหมคะ ครูเนี่ยตื่นเต้นแทนนักเรียนจริงๆเลยค่ะ ตอนนี้เราถึงบ่อปลาดุกในโรงเรียนของเราแล้วนะคะ นักเรียนคะ เรามาช่วยกันนับปลาดุกในบ่อกันค่ะ นับได้ไหมคะ อ้าว เริ่มค่ะ ปลาดุกหนึ่งตัวค่ะ ปลาดุกสองตัวค่ะ ปลาดุกสามตัวค่ะ ปลาดุกสี่ตัวค่ะ ปลาดุกห้าตัวค่ะ ปลาดุกหกตัวค่ะ ปลาดุกเจ็ดตัวค่ะ ปลาดุกแปดตัวค่ะ ปลาดุกเก้าตัวค่ะ และปลาดุกสิบตัวค่ะ ส่วนเลขศูนย์ไม่ใช่จำนวนนับนะคะนักเรียน แต่นักเรียนสมควรที่จะเรียนรู้เอาไว้นะคะ จำนวนนับไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน แต่นักเรียนต้องหมั่นฝึกฝนบ่อยๆนะคะ เพราะการเรียนรู้เกิดจากการฝึกฝนของนักเรียนนั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูขอไปขายปลาดุกก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ